สวัสดีครับเด็กๆ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเราก็ต้องอยู่บ้านนะครับ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะครับ เนื่องจากเอ่อเขาเรียกว่าไงภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เราต้องอยู่บ้านกัน แต่นักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับ นักเรียนจะได้ความรู้ความเข้าใจแน่นอนนะครับ เพราะคุณครูทุกคนทำอย่างเต็มที่นะครับ อ่ะวันนี้ครูจะมานำเสนอนะครับ ดนตรีไทยดนตรีไทยนะครับ อยู่กับเรามาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยอดีตกาลเลยนะครับ แต่ก่อนที่นักเรียนจะรู้จักดนตรีไทยเนี่ย นักเรียนจะต้องไปรู้จักอะไรก่อนครับ เครื่องดนตรีไทย ใช่ เครื่องดนตรีไทยเนี่ย มีทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ สี่ชนิดก็คือมีดีด สี ตี เป่านะครับ ไม่เยอะเลยใช่ไหมครับ แค่ดีด สี ตี เป่า อ่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ไปดูนะครับ ไปกันเลย ครับ สวัสดีครับนักเรียนกลับมาอยู่ในห้องเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอนะครับ ในเรื่องที่ชื่อว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับ เครื่องดนตรีไทยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หา cursor ก่อน ครูขอขยับ หน้าคุณครูไปข้างบนแล้วกันนะอ่ะ ก็มีสี่ชนิดนะครับ ก็คือดีด สี ตี เป่า ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลย บางคนน่าจะรู้มาบ้างแล้วเนาะกับเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภท อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับ ก็คือยังไงครับนักเรียนจะมีตั้งแต่หนึ่งสายจนถึงเจ็ดสายนะครับเอ่อทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการดีดด้วยมือข้างใดข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งก็กดสายใช่ไหมเหมือนกีตาร์กีตาร์ที่เราต้องจับคอร์ด จับคอร์ดแล้วก็ดีด อีกเหมือนกันเลยนะครับอ่ะส่วนประกอบของเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับ ก็จะมีกระพุ้งกระพุ้งที่เรียกว่ากะโหลก อ่ากะโหลกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีนะครับ มีคันทวน มีลูกบิด มีสะพานหนูนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงนะครับ โดยวิธีการดีดนั่นเองนะครับ ในสมัยก่อนในภาษาบาลีนะครับ เรียกว่าพีนนะครับ เป็นรูปร่างแบบไหนนี่คือก็อันไหนดีดก็เรียกว่าพีนนะครับ ในสมัยก่อนเนาะ ตามวัสดุตามภาษาของชาตินั้นๆนะครับ เช่นกระจับปี พินน้ำเต้า วินเพี้ย และจะเข้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องดนตรีชิ้นแรกกันเลย อันนี้นะครับ เรียกว่าจะเข้นะครับ เด็กป หนึ่ง ป สอง เรียกว่าจระเข้นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันกัดไม่ได้นะ อันนี้เรียกว่าจะเข้นะครับ จะเข้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าเป็นไงครับชัดเจนไหมครับในเรื่องของการดีด นะ สามอันยื่นๆออกมานี่เรียกว่าลูกบิดนะครับลูกบิดเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นไงกะโหลกใช่ไหมทำให้เกิดเสียง มาเป็นสะพานอันนี้นะครับเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่านมหนูนะฮะนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องต่อไปครับ เครื่องต่อไปเรียกว่าพิณนะครับพิณทางซ้ายเนี่ยเรียกว่าพิณเพี้ยนะครับพิณเพี้ยนะครับส่วนทางขวาเรียกว่าพิณอีสานนะครับหรือว่า อะไรนะครับมีพิณโป่งกับพิณไฟฟ้านะครับแต่ในรูปนี้น่าจะเป็นพิณไฟฟ้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพิณเพี้ยกันก่อนนะครับอันนี้เครื่องดนตรีโบราณเลย เสียงมันจะดูหย่อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครูเอามาเป็นวิดีโอเลยนะครับ ชัดเจนเลย ตามรถแห่ชอบใช้นะครับงานบวชงานแต่งมีหมด หรือว่าเป็นหมอลำบ้านเรานั่นเองนะฮะ ก็เป็นการเล่นสเกลใช้ minor นะครับ minor scale เป็น pentatonic นะครับฝรั่งนิยมใช้มากนะครับสเกลนี้ นี่มีกลองเข้ามาเสริม โคตรคึกเลย อ่าโอเคหอมปากหอมคอกันนิดนึงนะฮะ อ่ะเรามาดูกระจับปีโอ้กระจับปีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองอันนี้ชัดเจนเลยครับมีลูกบิดเนาะมีนมหนูนี่เป็นสะพานเสียงนะครับแล้วก็อันนี้กะโหลกนะชัดเจนกระจับปีเอามาฟังเสียงกันดูครับ ฟังเสียงก็น่าจะรู้แล้วว่าโอ้โหโบราณมาก อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่ออีกหนึ่งเครื่องนะครับ ซึงซึงนั่นเองอ่า ดูนะครับซึงนี้เป็นเครื่องดนตรีภาคเหนือเนาะก็จะชัดเจนในรูปรูปแบบลักษณะรูปร่างนะครับก็คือเป็นแบบ สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอันนี้ยังอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทดีดอยู่นะครับ เหมือนเพลงจีนเนาะ อ่ะเรามาดูต่อไปนะครับมาอีกเครื่องดนตรีอีกหนึ่งประเภทนะครับก็คือเครื่องดนตรีประเภทสี หมายถึงยังไงดนตรีประเภทหนึ่งที่มีสายแน่นอนเหมือนประเภทดีดแต่ ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการสีนะครับการสีนี่มันมีอะไรมันอาจจะมีคันชักใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันดับแรกเลยเครื่องแรกเลยนะครับก็คือซอสามสายซอสามสายนี่เล่นยากมากเลยนะคุณครูเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่ค่อนข้างยากต้องใช้หูที่ดีนะครับ ก็จะมี รูปร่างนะครับดูนะครับมีกะโหลกเนาะ แล้วก็มีสายขึ้นมาซอสามสายมีกี่สายครับสามสายแน่นอนนะฮะไม่ใช่สองสายนี่ครับรูปร่างคันชักคล้ายๆไวโอลินเลยแล้วก็จะสีทำให้เกิดเสียงนะครับอันนี้เป็น ชื่อของ ส่วนประกอบต่างๆของซอสามสายนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแปะ PowerPoint ไว้ให้ในกลุ่มนะครับนักเรียนจะได้ดูได้เนาะเอาเราฟังเสียงกันก่อน เพราะมากนะฮะเป็นแบบ ในสมัยก่อน อะไรอย่างนี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกเครื่องนึงครับ ซอด้วงอ่ะอันนี้อันนี้เราเห็นได้ชัดแน่นอนซอด้วงเนี่ย ว่าแบบเออในบ้านเรายังยังมียังมีเล่นกันอยู่นะอ่าเล่นกันเยอะเลยแหละซอด้วงนะครับ เป็นกะโหลกเล็กๆนะครับก็จะมีเสียงที่สูงหน่อยนะเรามาฟังเสียงดู ฟังแล้วมันเศร้าเหลือเกินอ่ะเรามาดูอีกเครื่องนึงครับซออู้ซออู้กับซอด้วงครับต่างกันที่กะโหลกนะครับแล้วก็เสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดกับซอนนะครับส่วนซอ ซอด้วงจะเป็นซอนกับเลนะครับเดี๋ยวมาดูเสียงที่อาจจะทุ้มกว่า นะครับ เป็นไงครับ จะทุ้มกว่าจริงๆด้วยนะครับอ่ะเรามาดูสล้อสล้อก็เป็นเครื่องดนตรีทางภาคเหนือนะครับ เราก็จะเห็นเล่นกันแถบเชียงใหม่เชียงรายลำปางอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะลักษณะสล้อสล้อมีกี่สายครับสองสายนะครับเพราะว่ามีลูกบิด สองอันนั่นเองแล้วก็จะมีคันชักนะครับส่วนประกอบก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนไปดูอีกทีนะครับ เราฟังเสียงครับ เย้ายวนใจมากเลยนะเสียงสะล้อ โอเคครับไปต่อนะครับกับเครื่องดนตรีประเภทเป่าสบายๆนะครับนักเรียนเราตั้งใจดูไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยนะครับ คิดวิเคราะห์ตามไปด้วยอ่ะเครื่องเป่าหมายถึงเครื่องดนตรีประเภทที่ใช้ลมแน่นอนต้องมีลมนะเป่าออกมา ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับเครื่องที่มีลิ้นกับเครื่องที่ไม่มีลิ้นนะครับเครื่องที่มีลิ้น นะครับก็ จะทำด้วยใบไผ่หรือว่าไม้ไผ่นั่นเองนะครับมีลิ้นออกมาก็เครื่องนี้ก็ตรงๆเลยครับเรียกว่าลิ้นปี่นะครับก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทปี่นั่นเองนะครับ เสียงก็จะก้องกังวานมากนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีที่ไม่มีลิ้นนะครับมีรูบังคับที่ลมเป่านะครับเป็นเหมือนแบบว่าปากนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าขลุ่ยนะครับ ก็ทั้งปี่และขลุ่ยก็จะเรียก ในลักษณะนามว่าเป็นเลาหนึ่งเลาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูนะครับแต่ละอันนะครับแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูปี่ในกันก่อนครับปี่ในเนี่ยนักเรียนเห็นลิ้นไหมครับ ลิ้นอย่างนี้ก็อันนี้ก็ใช้นิ้วเพื่อกดเปลี่ยนเสียงนะครับ เสียงไม่มาครับ มาแล้ว โอ้โห เอื้อนจนเคลิ้มกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องต่อไปครับปี่ชวาเออปี่ชวานี้ รูปร่างลักษณะต่างกับปี่ในนะครับอันนี้ก็ลิ้นเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูเสียงนะครับนักเรียนจะคุ้นแน่นอนนะครับ เฮ้ยเคยฟังที่ไหนอะไรเงี้ย เป็นไงครับ โอ้ฟังแล้ว นึกถึงไทยไฟท์เลยนะ ยกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เออ ฟังแล้วนึกถึงมวยไทยบ้านเราเลยนะครับ อ่ะเรามาดูคุยลิบเออคุยลิบคุยลิบมีลักษณะยังไงเนาะเห็นไหมครับไม่มีลิ้นอันนี้ดูที่ปากนะครับปากก็จะเป็นแบบว่าเหมือนปากนกแก้วตัดแล้วก็เอาลมเข้าไปในนี้นะครับก็ใช้นิ้วกด ตามนี้เลยนะครับ มาดูเสียงนะครับ ไพเราะเพราะพริ้งอ่ะเรามาดูขลุ่ยเพียงออดีกว่านะครับขลุ่ยเพียงออต่างกับขลุ่ยหลิบยังไงขลุ่ยเพียงออจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่าส่วนประกอบต่างๆของขลุ่ยเพียงออนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ มีกลองเข้ามาด้วยนะ โอเคครับต่อไปนะครับจากประเภทเป่าเราไปเรื่อยๆนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเครื่องดนตรีประเภทตีนี่แต่เยอะมากนะ อ่าก็คือ ง่ายๆเลย ลักษณะการเล่นก็คือตีตีนั่นเองนะครับอ่าเป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่ของไทยนะครับที่ได้แก้ไขปรับปรุงให้วิวัฒนาการมาตามลำดับนะครับที่ใช้ในวงดนตรีไทยนะครับแบ่งออกเป็นสามจำพวกง่ายๆเลยนะครับหนึ่งเลยมีเครื่องตีที่ทำด้วยไม้นะครับเครื่องตีทำด้วยโลหะและเครื่องตีขึงด้วยหนังนะครับเป็นยังไงนะครับแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาแล้วครับฆ้องวงนะครับ ฆ้องวงแตกต่างกันยังไงระหว่างฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็ก ไม่ใช่ฆ้องวงใหญ่ใหญ่กว่าก็คือเท่ากันนะครับแต่ว่าลักษณะของลูกครับลูกที่ตีเนี่ยเนี่ยลูกนะครับจะต่างกัน ลูกของฆ้องวงเล็กจะมีสิบแปดลูกลูกของฆ้องวงใหญ่จะมีสิบหกลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ เสียงเพราะมากเลย อ่ะเดี๋ยวมาฟังอีกอันนึง เอออันนี้น่าจะเป็นเสียงของฆ้องวงเล็กนะ นี่นี่ฆ้องวงใหญ่อยู่นี่ อ่า เห็นไหมเสียงจะใหญ่กว่าเหมือนเป็นแบบว่าลูกลูกที่มันมีอันใหญ่กว่านะครับ ย้าย คุณครูมาอยู่นี่แล้วกัน อ่ะเรามาดูนะครับต่อไประนาดระนาดนี่แยกออกเป็นยังไงครับระนาดเอกกับระนาดทุ้มนะครับ ระนาดเอกกับระนาดทุ้มแตกต่างกันยังไงนะครับดูที่รางครับนักเรียนดูที่ฐาน ฐานระนาดเอกจะเป็นทรงสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับระนาดทุ้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ก็ แตกต่างกันอย่างชัดเจนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราฟังเสียงระนาดเอกกันนะครับ แน่นอนนะครับนักเรียนน่าจะเคยฟังเสียงของระนาดเอกมาอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเสียงระนาดทุ้มมั่ง เป็นไงครับ เหมือนคอย support ระนาดเอกอีกทีนะครับ อ่ะเรามาดู ระนาดเหล็กเออระนาดเหล็กเว้ยเป็นยังไงวะของไทยเราก็มีนะครับระนาดเอกก็คือจะแยกออกเป็นระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กนะครับลักษณะฐานเหมือนกันแต่ยังไงครับระนาดเอกเหล็กน่าจะเป็นอ่า ที่ตีนะครับก็เขาเรียกว่าลูกเนาะก็จะเยอะกว่าและระนาดทุ้มเหล็กก็จะน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังระนาดเอกเหล็กกัน ครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาฟังระนาดทุ้มเหล็ก นะ เสียงก็จะทุ้มกว่าจริงๆนะครับ แต่ก็ยังมีความเป็นแบบโลหะผสมอยู่นะครับ ย้ายหัวคุณครูไปเรื่อยๆ อ่ะเรามาดูนะครับขิม เออขิมเนี่ย เป็นไงครับนักเรียนเคยเห็นแน่นอนที่โรงเรียนเราก็มีนะครับก็จะมีอันนี้เรียกว่าขิมผีเสื้อนะครับขิมขิมผีเสื้อนะครับอันนี้เรียกว่าขิมคางหมูนะครับก็จะเป็นรูปทรงเนาะคางหมู อ่าเดี๋ยวเรามาฟังนะครับ เนี่ยครูก็ย้ายหัวครูไปเรื่อยๆโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาไปต่อกันเลยของมุงครับของมุงก็จะมีแบบว่าของมุงเล็กนะครับอันนี้เรื่องของมุงสามใบนะครับ เสียงเป็นยังไงครับลักษณะก็ทำจากโลหะนะครับ เห็นไหมโอ้โหเหมือนเพนพระเลย มาดูของมุงสามใบครับ มีเสียงเล็กเสียงใหญ่ อันนี้เล่นในวงดนตรีนะครับ วงดนตรีไทยมีแน่นอนนะครับ อ่ะเรามาดูกรับ มีกรับพวงกับกรับเสภานะครับ มาดูลักษณะของเสียงไม้ จะเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันนะครับลองดูกรับพวงนะครับจะมีข้างในครับเป็นเหมือนแส้นะครับและกรับเสภาที่เป็นไม้กระทบไม้กันเลยนะครับ มาดูกรับพวงก่อนครับยินไหมครับ เหมือนเป็นแส้เนาะ อ่าเรามาดูกับเสภาครับ เป็นเสียงที่ไม้กระทบกับพื้นนะครับลอง ต่อไปครับ กลองตะโพนอันนี้เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของดนตรีไทยเลยก็ว่าได้นะครับ จะเป็นแบบว่าแนวหลักเลยเหมือนกลองใหญ่บ้านเรานั่นเองนะครับ อ่า เป็นไงครับชัดเจน ต่อไปมาดูกองทัดอ่ากองทัดนี่มีเป็นลักษณะคู่นะครับ ก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับ ตามงานเฉลิมฉลองอะไรจะจะมีอยู่นะครับ ต่อไปครับ กองแขกกองแขกนี้ ส่วนมากเขาจะเล่นกันสองคนนะครับกองแขกก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับเสียงติ้งติ้งถังติ้งถังติ้งถังอะไรอย่างเงี้ยฮะ อะไรไง ติ้งถังติ้งถังอะไรอย่างงี้นะครับ อ่าเรามาดูเปิงมางเปิงมางเนี่ยโอ้โหเหมือนกองชุดของดนตรีสากลเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านบนนะครับก็จะมีลูกใหญ่ไล่เป็นลูกเล็กนี้อันนี้เป็นข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับ เปิงมางคอก อ่า แบบยุคเกมทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยครับ จะใช้เปิงมางในการเปิดงานนั่นเองนะครับ อ่ากลองโทนรำมนานะครับก็จะใช้เล่นคู่กันนะครับ นี่ครับโทนกับรำมนานะครับ ไม่มีเสียงเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนักเรียนไปหาดูใน YouTube กันแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูฉิ่งนะครับชิงและฉาบนะครับ มาดูฉิ่งกันก่อน ชัดเจน นะครับฉาบ แช่แว็บแช่แว็บอย่างเงี้ยฮะ อ่าหมดแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวต่อไปฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ เป็นไงครับเด็กๆทำได้กันไหมครับไม่เห็นยากเลยใช่ไหมครับอาจจะง่วงนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องดนตรีไทยบ้านเราเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่คุณครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะได้ความรู้ความเข้าใจในตรงนี้ไปนะครับหวังว่าทุกคนจะทำแบบฝึกหัดของครูได้นะครับมีสองแบบฝึกหัดนะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย